สวัสดีค่ะ นักลงทุนคะมาเจอพี่ม่อนณัฐการบุญสอนต่อนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวนะ
คนใช้เสียงนะครับ
แบบ ดารา
คนขายเสียง
ขายเสียง
ขายเสียงทั้งวัน
เดี๋ยวมีสัมภาษณ์ต่อด้วยล่ะนักทุนหุ้นตัวหนึ่งตัวนั้น ตัวที่มาจากตังสองไม่ใช่ตังเดี๋ยวเจ้าของต้องด่าเราแน่เลย เขามาจนบัดนี้ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ หุ้นมันเป็น in trend นะโอ้มันตั้งบาท50ละ พี่เมื่อสักครู่พี่พูดถึงเกมพยุงหุ้นน่ะ ช่วยอธิบายหน่อยว่าเกมพศนี้เป็นเกมแบบไหนพศนี้นะเดี๋ยวพศหน้าอีกแบบหนึ่ง
หุ้นเนี่ยมันก็ หุ้นเนี่ยมันก็คือ หุ้นมันคือภาพสะท้อนของเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้รัฐบาลเขาพยุงเศรษฐกิจไหมฮะ ถ้าไม่พยุงเศรษฐกิจรัฐบาลเขาก็จะไม่เข้ามาใช้จ่ายภาครัฐ
หูเขาอัดเงินตั้ง
จะไม่มาสร้างทำนู่นทำนี่เขาก็จะไม่ค่อยมาทำ
40,000 ล้านให้คนจน ค่ะ
นะครับแต่พอเนื่องจากว่า ประเทศเราอะมีปัญหาเรื่องโครงสร้างรายได้นะฮะ
ค่ะ
เป็นเหมือนรถยนต์เก่าๆสินค้าเก่าๆก็ต้องกลับมาแก้ไขนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งไอ้ที่เราพูดถึงไอ้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันก็มา จากภาคธุรกิจเนี่ยนะฮะซึ่งภาคธุรกิจที่มันแข็งแกร่งที่สุดของประเทศเนี่ยมันก็คืออยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำให้เกิดความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับถ้ามันมีอยู่นะฮะ ทุกอย่างก็จะตามมานะครับแต่ถ้าตลาดหุ้นลงไปเราจะไปคาดหวังเรื่องการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะตลาดหุ้นเขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นหน้าต่างของประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเราเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับว่าประเทศไหนเป็นยังไงแต่พอเฮ้ยตลาดหุ้นประเทศนี้ทำไมมันขึ้นวะเราก็จะสนใจเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
ศึกษานะครับว่ามันเริ่มดีนะเพราะนั้นเราจะไปลงทุนทางตรงไหมอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเอาตลาดหุ้นเนี่ยเขาเรียกเป็นหน้าต่างนะฮะที่จะเข้าไปดูแต่ละประเทศมันก็ต้องโชว์นั้นเนี่ยในส่วนของภาคที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะต้องมาพยุงราคาหุ้นไว้นะฮะไม่ให้มันตกต่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นตลาดที่ขึ้นมากที่สุดในอาเซียนเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เป็นตลาดที่ขึ้นน้อยที่สุดในอาเซียนนะครับ
อืมค่ะ
ปีหน้าเขาจะกลับมาใหม่อีกนะครับว่าเราก็จะเป็นตลาดที่ ขึ้นมากที่สุดในอาเซียนหรือก็ตายพร้อมกันในอาเซียนก็ต้องว่าไปนะ
ค่ะ
เราก็จะต้องดูมันเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจอันนี้คร่าวๆที่ผมอธิบายให้ฟังว่าทำไมก็ต้องมาพยุงตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ไว้นะฮะ เพราะถ้าไม่พยุงมันก็จะทำให้ภาพของเรามันเสียหายนะฮะ
ค่ะ อืมเนาะถ้าเละเทะ
ซึ่งมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่า เศรษฐกิจของประเทศมันไม่ดีนะครับปัญหามาจากพวกครัวเรือนนะครับเริ่มมีปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยมากระทบไอ้
ค่ะ ค่ะ
SME ค่อยมา
ค่ะ
กระทบบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นประเภทที่ไม่ใช่ของจริงนะฮะ ก็เริ่มมีปัญหามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ทางการเขาก็เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลนะครับอย่างที่เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมคุยกับแบงค์นะฮะเรื่องของตั๋ว BE นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงคนที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นกลต.หรือว่าแบงก์ชาตินะครับวันนี้กลต.เขาก็ออกมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ออกมาแล้วว่า ก็คือเขา action แล้วล่ะนะครับเขาก็มาดูนะครับไอ้เรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับระบบตั๋ว
อืม
BE นะฮะ
ค่ะ
โดยกำหนดว่าการที่นะฮะตอนนี้ก็ hearing อยู่นะฮะแต่ผมคิดว่ามันมาถูกทางนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า ถ้าคุณจะขายตั๋ว BE เนี่ยคุณขายให้สถาบันนะฮะ
ค่ะ
เพราะสถาบันเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งกองมาเพื่อซื้อตั๋ว BE ของบริษัทเดียว เพราะนั้นถ้ามาเสียหายเนี่ยสมมุติว่าเขามีอยู่10บริษัทแล้วมันเสียหายไปสำหรับเอิร์ธไอเฟกเนี่ยอีก8บริษัทมันยังอยู่เงินมันไม่เป็นศูนย์เนาะไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าบุคคลหนึ่งคนเอาไปซื้อตั๋ว BE ของเอิร์ธมันเป็นศูนย์เลยมันเสียหายเลยนะฮะ เขาก็เลยกำหนดว่าคนจะซื้อจะเป็น BE อันที่สองเนี่ยเมื่อก่อนตั๋ว BE มันขายให้กับนักลูกค้ารายใหญ่ได้นะฮะ
ค่ะ
ล็อตละ10 ล้านเลยพวกนี้ต่อไปเขาบอกว่ารายใหญ่พวกนี้จะต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนั้นเป็นผู้ถือหุ้นกรรมการผู้อะไรพวกนี้นะเป็น
ค่ะ
ซึ่งคุณห้ามบ่นเนี่ยเพราะถ้ามันเสียก็คือคุณเอาเงินของคุณไปให้บริษัทมันยืมนะฮะ
ค่ะ
คุณก็ห้ามบ่นนะผมว่าก็มาถูกทางนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเกิดจากการที่บริษัทเนี่ยขาดสภาพคล่องรายได้ไม่ดีก็ไปหาเงินกู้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 มาแล้วก็พยายามที่จะไปแก้ไขฐานะบริษัทโดยการไปทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงนะไม่ว่าจะเป็นเอิร์ธเนี่ยเอาไปทำความเสี่ยงแน่นอนนะครับสุดท้ายมันก็ทำให้เสียหายกันไปหมดนะฮะ
อืม ค่ะ
การเข้ามา เสียเป็นรายบุคคล
อืม
เรายังไม่มีปัญหาเรื่องว่าขาดสภาพคล่องมันยังมีเงินในตลาดอยู่800,000
ค่ะ
ล้านนะฮะแล้วทุกเดือนเราจะได้ยินว่าได้ที่เดินสะพัดหมื่นล้าน
ค่ะ
หมื่นล้านคุณเอา34 บาทไปคุณมันก็เท่าไหร่นะ
ค่ะ
340,000 ล้านมันมีเงินสภาพคล่องในตลาด เฮ้ยคุณปล่อยให้บริษัทดีๆเล็กๆเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะโลไอ้ตัว E หรือว่าโลไอ้หุ้นกู้ได้นะครับ
ค่ะ
ปัญหามันจะลามปาม
อืม
เข้ามาดู แล้วช่วยไปได้ระดับหนึ่งนะฮะคือขั้นเร็วๆนะครับ ต้องถือว่า
ค่ะ
เขาถือว่าเขาก็เข้าหน้าที่ของเขา
ค่ะ
ทำแล้วสำเร็จไหมผมว่าก็ดีกว่าที่ไม่ได้ทำอะไรความเชื่อมั่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
อืมใช่ ค่ะ
มันก็จะกระทบมันในตลาดทุนด้วยนะครับ
อืม อา <clears throat>
การเก็บเงินสดรอ
ก็
panic เนี่ยนะครับ ก็คงถึงว่าเราไม่รู้มันหรือเปล่านะ
ค่ะ
การที่บางที่บอกว่าเดือนนี้มันมีโอกาส panic นะฮะ มันเป็นจังหวะของการซื้อหุ้นที่ดีที่สุดนะครับในการที่จะถือ
อืม
ไปถึงว่าโอกาสผิดตัวจะไม่มีอ่ะถ้าตลาดมัน นะฮะคราวนี้ถ้ามันไม่ panic คุณก็ต้องรอนะครับเพราะคนที่เล่นหุ้นสไตล์
ค่ะ
panic เนี่ยเขาจะมีหุ้นในพอร์ตเนี่ยอย่างของเราตรงเนี้ยนะฮะอย่างของเราตรงเนี้ยเรามีหุ้นอะไรอยู่ถ้าฟังเรามาตั้งแต่แรกคุณม่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หุ้นถ้าเราซื้อมาตั้งแต่เดือ
พฤศจิกา
นพฤศจิกา
เดี๋ยวไปเอามาให้เดี๋ยวดูให้อืม
ที่มันเป็น 9ตัว ลองดูมีตัวอะไรบ้างนะครับ
ได้ได้ได้ อืม November เนาะอืม
แล้วนะฮะเราก็นะฮะ เราเลือกมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ เราเลือกมานะฮะคุณม่อนดูว่ามีกี่ตัวนะฮะแล้วเราดูว่าสมมุติว่าถ้าเราทำตามนั้นตามแผนตามนั้นนะครับ
เดี๋ยวดูให้
เราจะกำไรหรือเราจะขาดทุนนะฮะ
อืม อ๋อ มีดังนี้
พอเราเลือกหุ้นมาก่อนเราเลือกมีปตท.ปตท.สผ.บ้านปูใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะบ้านปูพาวเวอร์บางจากพาวเวอร์ CK Power
มี เอาว่าโรงไฟฟ้าทุกโรงแหละ
แจ๊ส แล้วก็บ้านปูแม่ปตทแม่ปตทสผ
แจ๊ ใช่ ใช่ ใช่
IVL แล้วก็ PTL
ใช่ PTL นะคือเราเลือกมาตอนนั้นนะ PTL อยู่ที่14 บาทก่อนขึ้นไป 19นะ
ค่ะ
คือตอนจังหวะเราเลือกก็ถูกหมดแต่เราก็จะต้องเอาเทคนิคเข้ามาเล่น
เอาใหม่ไหม <laughs> เอาใหม่ <laughs> 12 บาท
นะครับส่วนหุ้นทุกตัวเราก็จะบอกว่าเฮ้ย PTL เนี่ยเขาเลิกเล่นแล้วนะเพราะมันเป็นเขาเลิกก็คือเราก็ต้องเลิกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถ้าเราอยู่ในหุ้นพวกนี้คือต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราเห็นภาพของหุ้นจากต้นปีมาถึงตอนนี้มันไม่มีหุ้นถือยาวนะฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าจะมาพูดตรงนี้คือหุ้นถือยาวมันเป็นโรงไฟฟ้าอย่างเดียวที่ถือยาวมาแล้วก็คือว่าไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้นะครับแต่ถ้าน้ำมันถือยาวได้ไหมไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
น้ำมันก็คือเราต้องขายน้ำมันไปตั้งแต่ตอนต้นปีแล้วตอนนี้ก็กลับมาซื้อน้ำมันใหม่ละ
เป็นไซเคิล
นะครับแจ๊สเนี่ยเขาต้องขายตั้งแต่ต้นปีแล้วก็กลับมาซื้อใหม่ละนะครับ
ค่ะ
คือมันต้องใช้เทคนิคเข้าไปเล่นเพราะว่าไอการซื้อหุ้นที่ถือยาวๆมันไม่ใช่สภาพของ เศรษฐกิจแบบนี้นะฮะภาพของฟันโฟแบบนี้มันไม่มีหุ้นที่ถือยาวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นไงครับรู้เรื่องเทคนิคด้วยรู้เรื่องพื้นฐานด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไม่เสียหายเพราะหลายๆคนเข้าใจว่าซื้อหุ้นเนี่ยแล้วไม่ต้องขายก็ได้ไม่ใช่นะฮะ
อืม
สภาพตลาดแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันนะครับเราหุ้นเนี่ยขึ้นมาทั้งหมด
ค่ะ
ตั้งแต่ปี51นะฮะ ขึ้นมานี่จะ9ปี10ปีแล้วนะครับ
อ๋อค่ะนับ 51
ขึ้นมาจาก PE 7แต่ตอนนี้ PE 17นะขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับ
นับจาก 51
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปต่อเนี่ยมันต้องมีการเติบโตของกำไรในตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
C ต้องต่ำกว่า A หรือไม่ต้องไปเรียนนะครับ ในเรื่องของ C กับ A นะเป็นเรื่อง Elliott Wave Theory นะครับมีทั้งหมด3รูปแบบนะครับมีตั้งแต่ที่เราเรียกว่านะครับรูปแบบ C ต่ำกว่า A นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น pattern ที่เกิดทั่วไป A B C C ต่ำกว่า A แล้วก็มี C ไม่ต่ำกว่า A นะครับ
อาใช่ๆ
แล้วก็มี C ไม่ต่ำกว่า A แบบ3คลื่นที่เรียกว่า complex wave มีหลายแบบอันนี้ต้องไปเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราสามารถรู้ได้นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
C จะต่ำกว่า A ไหมเนี่ยนะครับ อันนี้ถ้าคุณอันนี้คุณต้องเข้าใจ Elliott Wave นะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นขึ้น1นะฮะ2เนี่ย2 A B C เนี่ย C จะไม่ต่ำกว่า A นะฮะ
อืม
หรือถ้าทำ4เป็น complex wave A B C D E เนี่ย C ก็จะไม่ต่ำกว่า A แต่ถ้าจบ5แล้วทำ A B C เนี่ย C ส่วนใหญ่จะต่ำกว่า
ต่ำ
A เสมอ
ลงลึก
ไม่ถึงว่า1 2 3 4 5เนี่ยจบ1แล้วทำ2ใหญ่อย่างเงี้ย
5
A B C จะต่ำกว่าคราวนี้ถ้า 1 2 3 4 5นะครับ
ค่ะ 5
ในรอบ10ปีอย่างเงี้ยนะฮะ
นั่น
อันเนี้ยมันลงแล้วมันจะลึกมาก
<giggles> ตลาดหุ้นไทยจะเป็นอะไรแบบไหนหรือเปล่านี่แหละ
เราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่า A B C มันเกิดในกลุ่มสื่อสารแล้วมันเกิดไปแล้วนะฮะ
อืม ABC
Advance เนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่นะครับมันขึ้นมาตั้งแต่80 บาทแล้วมันขึ้นไป
ค่ะ
308แล้วมันลงมา128นะ
ค่ะ
C ต่ำกว่า A ไปแล้วแล้วตอนนี้มันกำลังทำ1ทำ X อยู่นึกออกไหมฮะมันจบขาลงแล้วแต่ขาขึ้นของมันก็คือยังไม่เกิดเพราะว่ามันจะต้องซื้อหุ้นคนที่ติดเหนือ200อ่ะให้กลับมาให้หมดก่อนมันถึงจะขึ้นใหม่ได้ไอ้นี่คือหุ้น
ค่ะ อา อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะแกว่ง190 150 190 110แกว่งทำไม
ค่ะ
เพราะเขารู้ว่าไม่มีใครอดทนที่จะถือหุ้นได้นานๆนะครับ
อืม นี่แหละ
มี A B C อะไรอีก A B C ใหญ่ของปตท.สผ.นั้นจบไปที่42นะครับก็เริ่มทำขึ้นหนึ่งขึ้นมาใหม่ของสผ.นะฮะสผ.ลงมาจาก220นะครับเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะครับปตท.สผ.ทำ
อืม ค่ะ
A B C ทั้งหมดเนี่ยนะครับใช้เวลา10กว่าปี
อืม
ใครติดสผ. 220ยังติดอยู่นะครับ นานมากนะฮะ เกือบ15 ปีนะฮะ
15 ปี
เพราะฉะนั้นการเล่นหุ้นถ้าไม่มีเทคนิคนะ แล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องแมคโครนะมันไปไม่รอดหรอกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ
อืม น่ะ
แต่ในภาพกลับมาที่เราพูดถึงว่าทำไมเขาต้องดูแลตลาดหุ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
มันไม่มีอะไรเลวมันไม่มีอะไรดีเพราะว่า PE ของเราเนี่ย มันก็ต้องไปเทียบกับ PE ต่างประเทศแต่ขณะนี้ PE ของเราถ้าไปเทียบเกาหลีไต้หวันนะเกาหลีไต้หวันเขาถูกกว่าเงินมันก็เลยไหลไปที่ตลาดที่มันถูกกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะเกาหลีไต้หวันเนี่ยเขาเป็นตัวที่รายได้ส่วนใหญ่เขามาจาก พวกมาจากอเมริกานะครับเขาเป็นพวก
โอเค
อะไรนะไอทีตั้งหลายแหล่นะฮะ นะครับก็เขาไม่ได้พึ่งสินค้าโภคภัณฑ์แบบเรานะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ขนาดนี้เงินก็จะไหลไปทางเอเชียตะวันออกนะครับ
ทางญี่ปุ่น
ใช่แต่ของเราเองเนี่ยนะครับเราเนี่ยโชคดีนะครับ
เกาหลี
ที่นะครับ เราได้ดุลบัญชีเดินสะพัดจากที่ การนำเข้าน้ำมันของเราเนี่ยนะครับเรายังนำเข้าน้ำมันเท่าเดิมนะครับแต่ราคาน้ำมันเนี่ยมันลงมาอยู่ที่ต่ำ
ลดลง ลง อืม
นะครับถ้าราคาน้ำมันตอนนี้มันอยู่100 เหรียญในประเทศไทยจะขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเลยนะฮะ
อืมใช่ๆ
จะเป็นสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นจะไม่เป็นแบบนี้ตลาดหุ้นตอนนี้จะหลุด 1,200 ไปแล้วนะ
อืม
ถ้าราคาน้ำมันมันขึ้นนะ
ใช
แล้วหุ้นพวกแบงก์พวกนี้มันก็จะลงไปหมดเลยนะครับแต่หุ้นที่จะขึ้นมันจะมีกลุ่มน้ำมันอยู่กลุ่มเดียวแต่ก็ขึ้นได้ไม่เยอะ
่ ค่ะ
อันนี้ภาพฉายให้ดูว่าถ้าเราอยากจะรู้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะต้องอ่าน พื้นฐานพวกนี้ออกด้วยนะฮะเพราะตลาดหุ้นเราเนี่ยมันใหญ่โตมาเนี่ยจนกระทั่งไม่ได้ไปพูดถึงว่าถ้าเซ็ตขึ้นหุ้นทุกตัวจะขึ้นแล้วนะฮะมันมี
ค่ะ
cycle ของหุ้นแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็น cycle ของมันเป็นวัฏจักรของมันเพราะฉะนั้นเซ็ตเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นอะไรที่ให้เรามากำหนดว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ
คือถ้าเซ็ตขึ้นซื้อหุ้นตัวไหนก็ได้ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะหรือว่าเซ็ตลงต้องขายหุ้นล้างพอร์ตไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
มันต้องเข้าไปดูในรายละเอียดของหุ้นแต่ละ sector แต่ละกลุ่มนะให้ดีพอผมยกตัวอย่างนะครับหลังน้ำท่วมนะครับ
อืม ค่ะ
ใครไม่เล่นหุ้นสื่อสารเนี่ยไม่ได้เงิน
อาใช่ตอนนั้นอืมใช่ค่ะ
หลังจากปี 54 ต้องเล่นกลุ่มสื่อสารแต่ก่อนหน้านั้นก่อนปี54จาก51ถึง54ที่หุ้นขึ้นมาคุณต้องเล่นแบงก์กับน้ำมันถึงจะได้เงินนะครับแต่พอน้ำท่วมปั๊บหลังน้ำท่วมคุณต้องเล่นหุ้นสื่อสารถึงจะได้เงินนี่ยกตัวอย่างหุ้นกลุ่มใหญ่ๆนะให้ดูนะฮะ
อืม ค่ะ
หุ้นตัวเล็กตัวน้อยก็เหมือนกันถ้าคุณจะเล่นคุณก็ต้องจำไว้รอบหน้าเนี่ย มันจะต้องแบบหุ้นใหญ่ขึ้นครบทุกกลุ่มก่อนหุ้นตัวเล็กตัวน้อยไม่ถึงจะขึ้นแต่ขึ้นแล้วคุณก็ต้องเล่นเป็นว่ามันคือมันนี่เกม
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่เกมเหมือนที่ทำให้เราไม่เสียหายมันอาจจะทำให้เราหมดตัวไปเลยก็ได้นะครับหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็มักจะไปดูสถิติเก่าๆนะฮะโดยไม่พยายามศึกษาให้เข้าใจถ่องแท้นะครับถึงเรื่องของ
ค่ะ
แมคโครพวกนี้นะครับว่าอะไรมันทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงนะครับ ก็จะไปคิดผมถามว่าทำไมหุ้นเล็กๆเขาต้องปั่นนะคุณม่อน
ฮะ
ทำไมหุ้นเล็กๆเขาชอบไปปั่นหุ้นเล็กๆกันเพราะอะไรฮะ
มันดี
เขาไม่ได้อยากปั่นนะ
มันดี
แต่มันไม่มีคนมาถือหุ้นผมเอาหุ้นดีๆด้วยนะไม่มีคนมาถือหุ้นระยะยาวให้เขานะฮะ
ค่ะๆ ค่ะ
ทำไมคนไม่ถือหุ้นระยะยาวในหุ้นขนาดเล็กเพราะหุ้นของคุณนะมันมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณลองเป็นรายใหญ่แล้วคุณลองไปซื้อหุ้นขนาดเล็กนี่สิครับเพราะว่าอะไรนะครับมองสองด้านเลย
อืม ค่ะ
ด้านที่หนึ่งความสามารถแข่งขันของคุณเนี่ยต่ำนะเพราะถ้ากิจการคุณดีก็จะมีคนมาทำตามคุณก็จะอยู่ได้แค่ไซเคิลสั้นๆนะฮะเพราะคุณเล็กนะฮะ
อืม ค่ะ
หรือมองอีกด้านหนึ่งก็คือว่าถ้ามีผู้ถือหุ้นเขาเข้าไปถือคุณเยอะๆเจ้าของหุ้นเขาจะขายหุ้นทิ้งหมดเลยแล้วเขาก็ไปตั้งโรงงานใหม่อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจึงกลายเป็นว่าไอ้หุ้นแบบนี้มันก็กลายเป็นหุ้นที่เล่นเก็งกำไรกันเป็นรอบๆไปนะฮะ
ค่ะ
จะมาคิดแบบพื้นฐานแบบ VI กับหุ้นขนาดเล็กนะคิดไม่ได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ไงบางตัวมันก็ ลงทุนได้เป็นรอบเป็นระยะเวลาหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับแต่จะบอกว่าถือไปเลย
อืม
ไม่เสียหายหรอกตลอดชีวิตมันไม่ใช่แต่เราอาจจะพูดแบบนี้กับหุ้นหลายๆตัวที่เป็นหุ้นธนาคารหุ้นสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
หุ้น AOT แล้วมันอาจจะพูดได้ว่าทุกคนยังใช้สนามบินอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ซื้อไปเถอะยังไงก็ไม่ขาดทุนหรอกนะฮะไม่เป็นศูนย์นะสรุปว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้มันจะพูดได้
เป็นหุ้นพื้นฐานอืม
หรือคุณซื้อปตท.ไปเนี่ยคุณพูดได้เลยว่ามันไม่เป็นศูนย์หรอกนะฮะมันไม่เสียหายหรอกอันนี้พูดได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณซื้อหุ้นหลายๆตัวผมเอ่ยชื่อไม่ได้เป็นหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมันอาจจะเป็นศูนย์ได้
โอ้ ขอเอ่ยได้ปะเผื่อได้อ่ะ
เอ่ยไม่ได้เดี๋ยวมันไปพาดพิงเพราะเวลาพูดให้หุ้นลงไง
<laughs> มันยังอยู่ในโหมด active เลย
<laughs>
ขอสักหน่อยนะง่วงอ่ะง่วงอ่ะ
อ้าวง่วงก็ดูนี่สิ CSG ขึ้นมาแล้ว
ไม่ตัวที่กลัวกันทั้งประเทศเอามา
<laughs>
GL ตึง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 
โอ้นี่น่ากลัวมากนะ
นั่นแหละแหละชอบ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 
อันนี้ อีกอันหนึ่งนะที่ผมก็ทุ้งไปตั้งหลายทีแล้วนะครับ
ดูเทคนิคห้ามดูพื้นฐาน
เทคนิคตัวนี้ลงมาซื้อเพื่อเล่นอีกรอบหนึ่ง
นะชอบชอบ
เนี่ยเพื่อเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะลง นะครับถ้าใครอยากดูว่า IGL มันเป็นยังไงให้คุณไปดูนะครับของ AJA อ่ะเดิมมันชื่อ AJD นะฮะ
โอ้ยตายละ
มันกราฟเดียวกันเลยอันนี้
พี่ ไม่นะไม่นะอันนี้เขามีธุรกิจ
มันอยู่ในบัญญัติ10ประการเลยธุรกิจของเขาเลยผมไม่อยากจะพูด
พี่ขอดูแบบทดสอบฝีมือแบบพิสูจน์พี่นิพนธ์เลยอะ GL นี่แหละ
ก็ดูเลยต่อไปว่ามันจะจริงไหมตอนนี้มันยืนตอนนี้เดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นก่อน
นั่น ยืนตรงนี้แล้วจะไปตรงไหน
คือเนื่องจากธุรกิจมันไม่ใช่ธุรกิจที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งขึ้นไป
เดี๋ยวมันจะมาอยากรู้
ขึ้นไปเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่มันจะไปพร้อมกับว่าทุกอย่างดีมันถึงจะเล่นขึ้นไป
จะไปนี่แหละตรงนี้แหละอยากได้จะไม่
ใช่ แล้วหลังจากนั้นมันจะลงนะฮะ
จะไป แล้วมันจะลง
เพราะที่มันบอกเรานะไอ้ที่มันลงไป14 บาทตรงนี้มันไม่ใช่ bottom
14 บาทไม่จบอ่ะ
ไม่ใช่ bottom ฮะมันไม่ใช่จุดที่จบ
แล้วมันจะเด้ง
เดี๋ยวพอมันขึ้นไปสมมติมันขึ้นไป30คนก็บอกไหนบอกว่าพี่มันจะลงไง คุณดูหนังยังไม่จบแล้วคุณก็จะมาหนังพวกนี้มันฉายทีบางที7 ปี10 ปีมันไม่ได้ฉายแค่วัน2วัน
เป็นซีรีส์ไง
มันซีรีส์ยาวฮะ
ซีซั่นรอบนี้ซีซั่น21 บาทอ่ะจะไล่ไปตรงไหน
ใช่ แต่คุณลองไปดูคนที่เรียนหัวตูดไปแล้วคุณลองเอาไอ้
พี่
ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9ไปดูว่ามันใช่ไหมคุณเอากราฟไปเทียบว่ามันใช่หรือเปล่าไอเฟกทำไมคุณรอดฮะ ทำไมคุณรอดคุณแค่เอาไอ้ตัวไอ้กราฟที่ผมทำให้คุณดูว่า
พี่ ค่ะค่ะ
มันอยู่ใน stage ไหนที่มันมี7 stage นะฮะแล้วคุณเอาไปทาบเลยคุณจะเห็นเลยว่าปั้งนะฮะ
เนี่ย
ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ใน
พี่
stage ที่เท่าไหร่อยู่ใน stage ที่ลงมาแล้วใช่ไหมตึงตึงตึงนะฮะ
พี่เอาของจริงเลยพี่โชว์ของจริงเลย
ก็เป็น 5ตอนนี้อยู่ที่ 6 อยู่ที่ 6
โชว์ของจริงเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ เพิ่งโชว์ของจริง
โชว์ของจริง
GL ว่าเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาได้มา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่โชว์เลย จะได้เป็นกรณีศึกษาให้กับพวกเรา
ได้
น่ะ ไหนไหนพูดแล้ว โชว์เลย เร็วดูของร้อนเร็วเร็วเร็วนักทุน ให้ดูนะ ถ้าใครมีฝีมือก็จัดกันเองนะ คนจะได้ตังค์ก็คนนั้น คนเสียตังค์ก็คนนั้นนะ
อันนี้แหละอันนี้เขาเรียก stage ที่1นะฮะเก็บของมาตลอดนะฮะ
ค่ะ GL นะฮะ
แล้วก็เริ่มเป็นขาขึ้น stage ที่2นะฮะขึ้นมาทำ3เก็บหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะ4กระจายหุ้น5ขายอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ นั่น
6เก็บหุ้นเพื่อเล่นรอบใหม่
6 เก็บหุ้นรอบใหม่แล้ว
นะฮะ
เก็บหุ้นรอบใหม่
เก็บหุ้นเพื่อเล่นรอบใหม่นะฮะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เราก็จะทำ6นะฮะ6ก็จะลงมาเพื่อหาจุดซื้อคืนนะฮะ
ทำ 6รอซื้อใหม่
เพื่อลงไปหาซื้อคืนแล้วก็มาที่7 7ก็คือยืนซื้อออกข้างไปเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่ม1ใหม่
ยืนซื้อออกค่ะ เริ่มหนึ่งใหม่
นะครับเริ่ม1ใหม่เราดูนะครับ AJA นะฮะ ดูเลยว่า
AJ
pattern ของหุ้นเจ้าเป็นอย่างนี้หมดนะฮะ
กับ AGL นะคะ
นะครับ เก็บอันนี้เป็น1ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น ไล่ขึ้นไปนี่เป็น2อันนี้ลงเป็น3อันนี้เป็น4 5ขายอย่างเดียวเห็นไหมครับคุณดูตอนนี้คือตอนนี้นะมันอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ตอนนี้ไอ้ตัวเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยนะฮะเห็นไหมฮะอยู่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะทำตรงนี้
ค่ะ แล้วออกข้าง
แล้วจะขึ้นไปตรงนี้แล้วก็จะลงมาเนี่ยหรือไอ้เนี้ยมันกำลังทำ6อยู่นะเห็นไหมครับสุดท้ายเนี่ยไอ้
ค่ะ
AJD เนี่ยมันขึ้นไปไกลนะมันขึ้นไป 2.56 บาทแล้วมันลงมาบาทนึงเลยเห็นไหมครับเพื่อมันจะมาหาจุดยืนที่ซื้อของคืนเขาเรียกว่า7แล้วสุดท้ายพอ7แล้ว7นะมันก็จะเริ่มมาเก็บของแล้วก็เริ่ม1ใหม่อีก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะฮะ pattern ตรงนี้ไปดูนะครับไอเฟกถ้ามันไม่ตายเนี่ยมันก็ pattern เดียวกันหมดเลยนะ
อืม
มันเป็นพวกเดียวกันหมดเลยสไตล์มันจะเหมือนกันหมดเห็นไหมครับ เก็บของมาลากขึ้นไปทิ้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เก็บหุ้นเพื่อลากไปขายอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ลงมาเห็นไหมครับนี่มันซัดเป็นก่อนนะ มันภาพเดียวกันหมดเลย
อืม เอาใครมีคำถามระหว่าง
อันเนี้ย
GL กับ AJA จัดมาเลย
ใช่
ถามมาเลย
คือแค่เรารู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นหุ้นเจ้าเนี่ยมันจะ
ถามพี่นิพนธ์สดๆเลยนะคะ
pattern คล้ายๆกันหมดนะฮะ
พี่คะ แล้ว GL ซีซั่น21 บาทตรงนี้ล่ะคะ
ก็เราก็รู้ว่าเขากำลังเก็บของเพื่อเล่นรอบใหม่อะ
แล้วเราเล่นกับเขาดีไหมคะ
แล้วแต่เราเลย
<laughs>
นี่มันไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
แหม
ไม่เกี่ยว
เด็กเทคนิคทั้งหลายดูเอาเองนะ เด็กเทคนิค
ใช่ เดี๋ยวเขาก็ต้องดูว่ากำไรเขาจะออกมายังไงแล้วเขาก็เล่นไปแต่จริงๆอ่ะ
ค่ะ
คือการทำธุรกิจลักษณะแบบเนี้ย
อ่า
เวลามันเห็นภาพเสียหายเนี่ยมันไม่เสียในวันไหนผมยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ อืม
เขาเอาเงิน 3,000 ล้านไปซื้อหุ้นนะครับที่ศรีลังกาแล้วมันก็ลงมาเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ภาพอย่างเงี้ยเงินมันออกไปไหนล่ะ
พี่สัก 3 บาทไหวไหม
คือภาพมันจะชัดไง อะไรนะ
ม่อนจะเอาสัก3 บาทไหวไหม
คุณรอที่เขาลากเมื่อไหร่คุณก็แค่ดูเทคนิคคุณจะพึ่งนะฮะ
อ๋ออันนี้ยังไม่ลากอีกเหรอฮะ
เดี๋ยวพอเขาไล่ปุ๊บ พอเขาผ่าน23เนี่ยเขาจะไล่ละ
ผ่านเดี๋ยวจดก่อน
แต่ถ้าไม่ผ่านเขาจะไม่ไล่
พี่ขอจดก่อนผ่าน23เขาจะไล่ผ่าน 23เขาจะไล่
ผ่าน 23 บาท23บาท
จดกันเองนะ
ผ่านประมาณ23บาท10ตังค์เนี่ยเขาถึงจะไล่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอย่าเอาที่ต่ำใช่ไหม
เอาตัว ค่ะ
คุณก็ซื้อไปพร้อมกับเขาเนี่ยแหละแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะขึ้น
<laughs>
แต่ถ้าคุณจะเอาไวพอผ่าน23ปุ๊บคุณก็วิ่งตามเขาไป
ทำไมต้องผ่าน23แล้วไล่ตามมันเกิดอะไรขึ้นตรงบริเวณนั้น
โอ้โหก่อนจะมาเนี่ย story มาเต็มเพียบเลยแต่ถ้าไม่ขึ้นจากตรงนี้แสดงว่า story ที่กำลังแทงหลังอยู่เต็มหลังไปไม่รอด
ไม่อ๋อไม่มา
ใช่
อ๋อ นะหุ้นเจ็บๆนะฮะมันเจ็บเจ็บแล้วมันจะมันหน่อยฮะ
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่ากลต.กำลังถามว่าเฮ้ยคุณตรวจงบของเอิร์ธยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมาถามว่าเอ้า ผู้สอบบัญชีมึงตรวจงบกู้บริดยังไง
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ โหเป็นหน้าที่ของเขาเหอะ
งบแบบนี้คุณเซ็นไปได้ยังไงอย่างเงี้ย
เราหากินกันก่อน
นะฮะ ทำไม เขาถามว่าผู้สอบบัญชีทำไมไม่รู้นะฮะว่างบไตรมาสหนึ่งอะ
ค่ะ เออ
ฮะของเอิร์ธน่ะมันแต่ง
เออ
ผมถามว่าเราไปเรียนกันวันนั้นเรารู้หมดทุกคนไหม
เออไม่รู้
ว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกแต่งงบ
โอ้ยเหรอ <laughs>
ถูกไหม ก็ที่เราไปเรียนกันวันนั้นเนี่ยไอ้บัญญัติสิบประการเมื่อคราวก่อนก็เปิดงบเอิร์ธให้ดูกันว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกแต่งงบ
รู้แต่ล็อกเล่
ไม่ทุกคนก็รู้หมดบิ๊กก็รู้
จำล็อกเล่ได้
บิ๊กก็รู้อะไรหลายๆตัวเต็มไปหมดเลยวันนั้นนะที่เปิดดูกันนะว่าทำไมบิ๊กมันถึงลงมาเรารู้แล้วทำไมบิ๊กมันลงมามันยังไม่ขึ้นแต่ตอนนี้มันจะเริ่มขึ้นใหม่ละ
เอิร์ธมันจบแล้วมีตัวหนึ่งกำลังตามมา ค่ะ เออ อ่าอ่ะ
ถูกไหมคือเราดูงบเราก็รู้แล้วไง
ค่ะ
แต่ถามว่าทำไมนะครับผู้สอบบัญชีระดับใหญ่ของโลกทำไมไม่รู้นะ ทำไมไม่รู้ไง ว่าไตรมาสหนึ่งของเอิร์ธแต่งบัญชี แต่พวกเรารู้นะฮะเราใช้เวลาดูแค่30 วินาทีเราก็รู้ละ
อืม
แล้วพวกนี้จบมี CFA มีอะไรหมดทำไมไม่รู้ เป็นไปไม่ได้ที่ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ นี่เห็นไหมเวลาม่อนเปิดประเด็นนักทุนชอบกันเหลือเกินหุ้นร้อนๆเนี่ย พี่ขออนุญาตนะติดค้างติดค้าง
ครับ ที่กลางเลยอ่ะ
ทำไม <laughs> ทำไม GL 23 บาทแล้วตามอ่ะพี่อธิบายเคลียร์หน่อยดิ
มันเป็นเรื่องสัญญาณทางเทคนิค คือจุดของ
อ๋อ
Dow Theory ที่มัน23 บาทเป็นจุดสูงสุด23 บาท 10 ตังค์เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเล่นเขาจะส่งสัญญาณว่าผ่าน23 10เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดเขายังไม่ผ่าน23 10นะเขาไม่ไปหรอกแสดงว่าเขามีชนะติดหลังอยู่
ดาวใหญ่หรือดาวเล็กอะพี่ดาวของพี่อะ
ดาวเล็กดาวเล็ก
อ๋อดาวเล็กดาวเล็กด้วย
ดาวเล็ก ดาวเล็ก
เอานักลงทุนที่ดูดาวเทอรี่เป็นพี่นิพนธ์บอกดาวเล็ก
เราเล็ก
<laughs> รอระเบิดไหมศุกร์นี้ระเบิดไหม
คือบางคนเนี่ยคุณม่อน
ฮะ
อยากได้เยอะนะฮะ
ค่ะ
แต่พอซื้อแจ๊สไป 2-3 วันไม่ขึ้นโวยวาย
อ่ะ โวยวายสิ
แต่พอมันเบรกปุ๊บ ไม่กล้าซื้อ
ค่ะ
พอมันขึ้นมา8 บาทแถวๆนี้ก็บอกว่ามันจะลง
ถ้าอย่างนั้น
จะบ้าเหรอหุ้นก็ลงมาตั้ง7 เดือนแล้วก็ขึ้นแค่2 วันมันจะบ้าเหรอ
พี่คือนักลงทุนน่ะพี่ถ้ามันไม่ขึ้นจะตามทำไมจะตามทำไม
ใช่ไหม
นักลงทุน
แล้วเมื่อวานเนี่ยทำไมเมื่อวานตอนบ่ายพอมันเบรกปุ๊บเนี่ยนะตอน5.65 บาททำไมคุณไม่ตามล่ะ ไอตอน7.65 บาทเนี่ยคุณต้องซื้อสุดตัวแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ไงว่ามันจะขึ้นตอนนี้รู้แล้วมันขึ้นไง
ผมก็ไม่รู้ก็ไม่มีใครรู้แต่คนที่เรียนอาจจะรู้ว่า
อ๋อโอเค
ถ้าไอตัวแจ๊สมันผ่านนะ
แล้วทำไม 7.65 บาทพี่
7.65 บาท เมื่อไหร่มันต้อง follow
แล้วทำไม7 บาท
Dow Theory มันบอก
เอา7.65 บาท
Dow Theory มันบอก
ดาวอีกเหรอคะแจ๊ส
ถูก
เอาไปดูดาวกันนักทุนไปดูดาว
ต้อง ไม่ต้องมันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนอย่างผมบอกว่าCSG
ค่ะ
จำได้ไหมครับผ่าน2.58 บาทจะเป็นขาขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็ขึ้นมาแล้วว่านี่ไงก็ที่นี่ไงถ้ามีความรู้มันก็กล้าซื้อแต่มันขึ้นแบบไหนมันเป็นหุ้นพื้นฐานมันจะค่อยๆขึ้น
ค่ะค่ะ
มันจะไม่ขึ้นแบบทำไมไม่ถึง3 บาทสักที มันหุ้นโรงพยาบาลมันขึ้นแบบนี้แหละ
อืม
มันไม่ใช่แจ๊ส
ค่ะตลาดปิดละ
ใช่
กำลังเข้าได้เข้าเข็มเดี๋ยวควักพี่นิพนธ์ออกมาหมด
ใช่ครับมี ไม่เป็นไรหรอกเรายินดีให้ความรู้กับนักลงทุนอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ไอเรื่องราวที่คุยนะคะนักลงทุนเป็นกรณีศึกษาแล้วก็อยากให้นักลงทุนได้ติดตามแล้วก็สามารถเอาตัวรอดด้วยตัวเองและให้ในสิ่งที่คุณนิพนธ์พูดไว้จริงหรือไม่จริงเราก็ต้องติดตามไปนะฮะ ใช่หรือเปล่าซีซั่นแต่ละซีซั่น
คือเราต้องมีทฤษฎีก่อนนะฮะ
ค่ะ
มีทฤษฎีแล้วเราก็เข้าไปเอาทฤษฎีเข้าไปปรับใช้กับหุ้นหลายตัวก็จะเป็นประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเราก็จะรู้แต่วันนี้เรามักจะไปเฮ้ยไอ้นี่ใช่แล้วไอ้นี่มั่นใจแล้วโดยที่เราไปฟังเขามา
แหม ก็นี่ไงให้พี่นิพนธ์ให้ทฤษฎีม่อนแล้วไงบอกผ่าน23ดูว่าใช่ไม่ใช่รอดูกันไง
ใช่ ก็รอดูกัน
ค่ะ
นะฮะใช่ไหมครับ
น่ะเป็นทฤษฎีอยู่ยังไม่ได้ปฏิบัติ
ใช่ต้องบอกก่อนไม่มีใครรู้จนกว่า GL จะผ่าน23 10แล้วถึงรู้ว่ามันไป แต่คนจะรู้ว่าไปเมื่อไหร่เนี่ยนะก็คือคนที่มันทำเท่านั้นที่มันจะรู้
อ่ะ ค่ะค่ะ
แล้วถามว่าคุณสามารถไปรู้กับไอ้คนที่ทำหุ้นทุกตัวไหมถ้าเป็นคุณก็เป็นเจ้าพ่อของมันเด
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ไปนับพันหุ้นรายใหญ่เขาถึงจะมาบอกคุณไง
อ่า อ่าใคร
เราก็จะไม่รู้แต่เราใช้เทคนิคในการตามรอยมัน
ค่ะอ่ะใครชอบ
ใช้พื้นฐานใช้อะไร
วิธีการแบบนี้นะกดไลค์กดแชร์ให้พี่ม่อนด้วยกันแล้วกันนะจะได้เป็นประโยชน์กับนักทุนไทยทั่วไทยค่ะปกติเขา เที่ยวไทยทั่วไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
ของเรา มีความรู้ให้กับนักลงทุนไทยทั่วไทยค่ะ
ใช่ผมว่านักลงทุนฟังเราเนี่ย
ค่ะ
หลายคนเขารอดแล้วล่ะ
ค่ะ
บางคนที่เขาสมองดีๆนะเก่งๆอ่ะเขาว่าอ๋อโอ้โหง่ายจะตายนิดเดียวเพราะเราสอนแบบง่ายมากนะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
คือเราไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยง่ายมากเลย
อืมค่ะค่ะ
นะครับ
คนเขาบอกชอบให้พี่ม่อนเถียงกับพี่นิพนธ์ก็จะได้มัน <laughs> พูดจาภาษาดอกไม้แล้วจะหลับกันอ่ะ ได้ละได้ละค่ะพอแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยวม่อนต้องสัมภาษณ์ผู้บริหารต่อ
ครับ
เดี๋ยวติดตามขอบคุณมากนะคะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
หวังว่านักลงทุนคงจะได้ความรู้กันนะคะนักลงทุนคะในทุกเรื่องทุกราวที่เกิดขึ้นนะคะบางทีนะคะในการที่ทำให้สมองและเปิดหัวใจอย่าไปซีเรียสอย่าไปแบบ โอ้ โอ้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 อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกอะไรโอ้อย่างนั้นเหรอโอ้อย่างงี้เออเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแล้วค่อยหาความรู้กันไปนะคะนักลงทุนค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละก็จะทำให้ชีวิตเราปลอดภัยแล้วเป็นชีวิตธุรกิจที่มีความสุขด้วยนะก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านมีความสุขมากๆนะค่ะไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันนะสวัสดีค่ะ